มาในเทคนิคที่สองครับนั่นก็คือการได้รับพลังงานที่เหมาะสมและก็มากเพียงพอนั่นเองครับหลายคนนะครับผมก็คือพยายามที่จะอัดแป้งหรือว่าอัดตัวของอิเล็กโทรไลต์นะครับผมพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆครับหรือแม้แต่ตัวของครีทีนนะครับผมเพื่อทำให้เขามีความอึดมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นในการฝึก cardio ของเขาใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเรากลับมองข้ามสิ่งที่เป็นพื้นฐานมากๆครับผมนั่นคือเรื่องของการทานแป้งที่เหมาะสมสำหรับการฝึก cardio จริงๆครับการทานแป้งขัดขาวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทำให้เรามีเรี่ยวแรงมากขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันจะไปเหมาะกับการฝึกพวก sprint หรือว่าใช้แรงระเบิดหรือว่าการฝึก weight training จะมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณต้องการฝึก cardio นะครับในระยะทางที่ยาวมากขึ้น หรือว่าฝึกในระยะที่นานมากขึ้นครับผมการทานแป้งเชิงซ้อน ถือเป็นสิ่งที่คุณควรต้องนำมาพิจารณาในการใช้นะครับผมในการกินนะครับก่อนที่คุณจะออกกำลังกายหรือว่าก่อนที่คุณจะ cardio นั่นเองครับเพราะว่าแป้งเชิงซ้อนครับจะมีความพิเศษต่างจากแป้งขัดขาวที่ว่าแป้งขัดขาวเนี่ยนะครับมันจะมีการชูน้ำตาลขึ้นใช่ไหมครับตัวของระดับน้ำตาลในเลือดมันจะตกลงเร็วมากนะครับในขณะเดียวกันนะครับตัวของแป้งเชิงซ้อนไม่ว่าจะเป็นตัวของมันฝรั่งนะครับหรือว่าตัวของข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือว่าตัวของขนมปังโฮลวีตต่างๆนานาเหล่านี้นะครับข้าวโอ๊ตก็เช่นกันนะครับผมจะทำให้ตัวของระดับน้ำตาลในเลือดของเรามันมีความเสถียรมากกว่าการทานแป้งขัดขาวครับดังนั้นนะครับเวลาที่เรามาฝึก cardio เป็นระยะเวลานานครับผมครับระดับน้ำตาลในเลือดของเรามันจะไม่ตกลงมากครับเพราะถ้าเกิดว่าตัวของน้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยมันตกลงมากๆครับผมเราจะรู้สึกอ่อนแรงทันที เราจะรู้สึกไม่มีแรงแล้วรู้สึกว่าขาแข้งมันแข็งไปหมดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทานแป้งไม่ขัดสี หรือว่าทานพวก whole grains พวกนี้ครับผมก่อนที่เราจะ cardio สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับจะช่วยทำให้เรามีความทนทานเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สามารถยืนระยะในการฝึก cardio ของคุณได้มากขึ้นนั่นเองครับ